สวัสดีเจ้า วันนี้เจอน้องอันเนาะ ก็วันนี้จะเมนูแกงเห็ดแดงนะเจ้า ตอนเย็นแม่จะแกงเห็ดแดงให้กินเนาะ วัตถุดิบเขาก็จะมีเห็ดแดงนะเจ้า อันนี้คือเห็ดแดงหลวงนะเจ้า หรือเรียกกันอย่างหนึ่งก็คือเห็ดดิน คือเพิ่นออกในดินนะเจ้า ถ้าเห็ดขอนก็ออกบนขอนเนาะ อันนี้ออกดินก็ฮ้องเห็ดดินนะเจ้า วัตถุดิบก็จะมีเหมือนเดิมนะเจ้า ปลาเนาะ กะปิ อ่า ผงนัวนะเจ้า อ่า ผงชูรสนะเจ้า ก็มีหอมกระเทียม แล้วก็จะมีพริกนะเจ้า วันนี้ใช้พริกดิบเนาะ แกงเห็ดใช้พริกดิบนะเจ้า แล้วก็เครื่องเคียงอย่างอย่างก็คือขาดบ่ได้ก็คือ อ่า ผักแคนะเจ้า หรือใบชะพูนะเจ้า เปิ้นจะเปิงกันขนาดนะเจ้า ก็คือแกงเห็ดจะขาดบ่ได้คือผักแค แล้วก็แหมผักแหมอย่างหนึ่งก็ที่ใส่แกงเห็ดได้ก็คือผักคลาดนะเจ้า หรือผักเผ็ดบ้านเฮาเนาะ เปิ้นจะใส่แกงเห็ดเปิ้งขนาดนะเจ้า เดี๋ยวรอกำเดียวเนาะ รอแม่มาแกงให้ดูนะเจ้า สรุปแล้วเย็นนี้อันเป็นคนทำเองเลยนะคะ ไป เราไปแกงเห็ดกันเนาะ เดี๋ยวมาดูเครื่องแกงกันว่าใส่อะไรมั่งเนาะ แม่ไม่ได้แกง สรุปแล้วแกงเอง อ้าว เรามาทำพริกแกงกันนะคะ ก็ก่อนอื่นก็กระเทียมลงไป หอมแดงลงไป ถึงหัว อ้าว แล้วก็พริกค่ะ ใช้พริกดิบนะคะ เชบ ใส่ลงไป โขลกนะคะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ โขลกละเอียดเสร็จแล้วก็ค่อยใส่กะปิใส่ปลาร้านะคะ ใส่กะปิลงไป ปลาร้านะคะเพื่อนๆ ปลาร้าลงไปหนึ่งจอก สองจอก ผงนัว ใส่มากใส่มาก รสดี รสดี อ่า อ่า เสร็จแล้วค่ะพริกแกง จุดแก๊สนะ อันนี้ก็คือวัตถุดิบของเรานะคะ เห็ดแดง น้ำเดือดแล้วเราก็ ใส่พริกแกง ลงไป น้ำล้างครกนิดหน่อย น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ ใส่เห็ดลงไป เห็ดใกล้สุกแล้วนะคะ เห็ดแดงน้ำเขาก็จะเป็นสีแดงแดงนี่แหละค่ะ ไม่ใช่เห็ดไตเบื่อนะคะ กินได้นะคะเพื่อนๆ รสชาติของน้ำแกงเห็ดแดงนี่หวานโดยที่ไม่ต้องใส่ผงนัวก็ได้นะคะ หวานธรรมชาติของเห็ดเนาะ เห็ดใกล้สุกแล้วเราก็มาเตรียมผักแคนะคะ หรือใบชะพูนะคะ เข้ากันเข้ากันนะคะ ผักแค อ่า อู้เมืองปลาแรดไทย อู้ไทยปลาแรดเมืองพ่องเลอ อันนี้เห็ดก็ใกล้สุกแล้วนะคะ ก็สุกแล้วเราก็ใส่ผักแคลงไปนะคะ กลิ่นนี่หอมชุยเลยอะค่ะ เดี๋ยวตั้งให้น้ำสักพักให้ผักแคสุกแล้วก็คนไปคนมาชิมรสชิมชาตินะคะ ขาดผงนัวก็ใส่ผงนัวนะคะ ขาดชูรสก็ใส่ชูรสนะคะ จางอะไรยังก็เติมลงไปนะคะ อันนี้ก็ใกล้สุกแล้วนะคะ ก็สุกแล้วก็เติม เอ้ย ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะคะ คลิปนี้อันก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้อันแล้วก็ป้อกับแม่ด้วยเนาะ ก็เพิ่งหัดทำคลิปกันเจ้า ใครมีอะไรอย่างแนะนำหรือติชมก็ฝากใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะเจ้า คลิปนี้ก็ฝากไปด้วยแกงเห็ดแดงป่านะเจ้า สวัสดีเจ้า